ดวงของคนเกิดปีชวดภาพรวมเดือนกันยายนนี้ จะอยู่ในจังหวะที่ชีวิตเริ่มมีความก้าวหน้า แต่ก็ยังมีสิ่งที่ต้องระวังอยู่บ้าง ทั้งเรื่องอารมณ์และความใจร้อน เพราะอาจทำให้พลาดโอกาสสำคัญได้ หากใช้สติและการวางแผน คุณจะสามารถควบคุมสถานการณ์ และพาตัวเองไปสู่ความสำเร็จได้ การงานมีโอกาสได้เลื่อนขั้นหรือได้งานที่ท้าทายมากขึ้น ผู้ใหญ่หรือหัวหน้างานให้ความเมตตาอาจได้รับความช่วยเหลือหรือการสนับสนุนที่ดี ต้องระวังเพื่อนร่วมงานหรือคู่แข่งที่อาจสร้างปัญหาด้วยการนินทาหรือแย่งผลงาน เหมาะกับการคิดโปรเจกต์ใหม่ๆ หรือวางรากฐานระยะยาว การเงินอยู่ในเกณฑ์มั่นคง รายได้ยังมีเข้ามาต่อเนื่อง แต่รายจ่ายก็สูง โดยเฉพาะเรื่องครอบครัวและของฟุ่มเฟือย หากลงทุนระยะสั้นต้องรอบคอบ เพราะอาจได้ไม่คุ้มเสีย มีโอกาสได้เงินจากงานเสริม หรืองานที่เกี่ยวข้องกับการค้าขาย ความรัก คนโสดมีเกณฑ์พบคนที่น่าสนใจ แต่ยังไม่ควรรีบร้อนเพราะความสัมพันธ์ยังไม่ชัดเจน คนมีคู่ความสัมพันธ์ไปในทิศทางที่ดี แต่ระวังเรื่องอารมณ์หรือการพูดตรงเกินไปจะทำให้เกิดความเข้าใจผิด คู่ที่คบกันมานานมีโอกาสพูดคุยเรื่องอนาคตหรือวางแผนชีวิตคู่ สนใจดูดวงส่วนตัวหนึ่งคำถามราคา ห้าสิบเก้า บาท พิเศษ สองคำถามเพียง เก้าสิบเก้า บาท ติดต่อได้ตามช่องทางที่หน้าโปรไฟล์สุขภาพ ระวังอาการเหนื่อยล้า พักผ่อนน้อย หรือปัญหาที่เกี่ยวกับระบบย่อยอาหาร คนที่มีโรคประจำตัวต้องหมั่นดูแลและไปตรวจสุขภาพตามกำหนด ควรออกกำลังกายให้สมดุล เช่น เดิน วิ่ง ว่ายน้ำ หรือโยคะ ไพ่ประจำเดือนได้ไพ่ The Wheel of Fortune หมายถึงเดือนนี้เป็นเดือนที่มีการเปลี่ยนแปลงสำคัญ หากคุณปรับตัวได้จะได้รับโอกาสใหม่ๆ ทั้งเรื่องงานและการเงิน แต่ทุกอย่างขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของคุณเคล็ดลับเสริมดวง ทำบุญโรงพยาบาล ซื้อยา อุปกรณ์การแพทย์ หรือช่วยเหลือผู้ป่วยยากไร้ เสริมดวงสุขภาพ และเพิ่มพลังบุญกุศลให้ชีวิตราบรื่น สวดมนต์คาถาชินบัญชรเพื่อป้องกันภัย เสริมเมตตาบารมี และช่วยให้ชีวิตราบรื่น วันดีประจำสัปดาห์คือวันพุธและวันศุกร์ เหมาะสำหรับการเริ่มต้นสิ่งใหม่ หรือติดต่อเจรจาสำคัญสรุปคนเกิดปีชวดเดือนกันยายนนี้เป็นเดือนแห่งโอกาสและการเปลี่ยนแปลง แม้จะมีอุปสรรคหรือรายจ่ายที่มาก แต่ด้วยความสามารถและการวางแผน คุณจะสามารถพลิกสถานการณ์ไปในทางที่ดีได้ ไพ่ The Wheel of Fortune ย้ำว่าชะตาของคุณกำลังหมุนขึ้น หากมุ่งมั่นและไม่ประมาทจะได้ผลลัพธ์ที่น่าพอใจ